เดี๋ยวจะมาทาให้ดูเลยนะคะ กันแดดซีรีส์ยูสามารถใช้ได้ระหว่างวันได้เลยค่ะ เราทารอบเช้าแล้วเราสามารถเติมระหว่างรอบระหว่างวันได้เลยนะคะ คือเพิ่มความ ฉ่ำวาวผิวลื่น ผิวขาวให้กับเราได้นะคะ ไม่แต่งหน้าแต่ก็สวยเหมือนคนแต่งหน้าเลยนะคะ ด้วยกันแดดซีรีส์ยูค่ะ แนะนำให้ใช้นะคะทุกคนสำหรับคนที่แพ้ง่าย หรือมีปัญหาฝ้ากระผิวแห้ง แนะนำค่ะ แต่ถ้าหากว่า เป็นคนผิวมันมาก รูขุมขนกว้างอยู่แล้ว ก็ทาได้นะคะ ทาได้ปกติค่ะ เพราะว่าเขาคือกันแดดเนื้อไข่มุก แล้วก็ผสมวิตามินหลายๆตัวที่ทำให้ผิวหน้าเราฉ่ำวาว ดุจสาวเกาหลีนะคะ